ยังอีกเท่าไหร่นะ
เจ็ดแสน
เท่าไหร่นะ
เจ็ดแสน
เกินไป
ไอ้ชื่ออะไร
ร้านอัศวินครับ
ร้านเฮ้ย
อัศวินพระเครื่องครับ
เฮียอัศวินนี่เขาใส่ตรงพระแดง แหลมข้อเข่าข้อไข่ กินได้เลยพี่
สองหมื่นได้ไหม
ที่ยี่สิบสอง
ขายได้ไม่เกินสามสิบห้า
นะครับ
เปิดไปห้าหมื่นต่อสามหมื่นต้องทำไงวะ ไอรีแชมป์โลกเลย สองแสนห้า
เฮ้ยฟังได้
อันนี้แชมป์โลกหมื่นห้า
แปดพันได้ไหม
เอาไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว
พี่ สองแสนได้ไหม
ยอดเมื่อสักครู่นี้ยังไล่ไม่หมดเลย
อะไรอ่ะ
ให้โฆษกลองเทสดู
สหายพระกุที่เขาเล่น
ไปบอกเขาด้วยว่ากินได้เลยนะ
คอลลาเจนดีพัก
รวมผลไม้ทุกชนิดเลย
ต้องเออเป็นคอลลาเจนที่เป็นอนุมูลอิสระ
เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่ง โอ้ย
เดี๋ยว
อร่อยเนาะ
เหมือนขนมเด็กเจลลี่ กินง่าย
อืมเขาเรียกเคี้ยวให้แตกเคี้ยวให้แหลกแล้วกลืนลงคอ
เล่นพี่ แหลมข้อเข่าข้อไข่ กินได้เลยพี่
นี่กินแล้วจะทรงพลังมาก
เอาลองดู นี่ เจลลี่จะติดคอพี่
นะ
แหลมข้อเข่าข้อไข่พี่
มาแล้วนะครับ
เโคตรเซียนตำนาน สมัยก่อนเนี่ยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมต้องมาหิ้วพระพี่วิรัตไปขายนะเว้ยไม่มีตังค์ซื้อแล้วก็ดูไม่เป็น นี่โคตรเซียนตำนาน สุดยอด
ครับก็ ขอต้อนรับท่าน
สองพันห้า
อุปนายก
สองหมื่นห้า
สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระ
เดี๋ยวผมจะซื้อหนังสือนะไปทำคอนเทนต์แจก FC ของพี่วิรัตเล่มสามหนังสือกินตับทั่วไทย นี่ปรมาจารย์เริ่มเชียร์พี่
เดี๋ยวมาดูหมึกเนี่ยใกล้มาแล้ว
มาแล้วครับ
มายัง
ใกล้มาใกล้มาเฮ้ย เฮียโอ้ยโอ้กูกูบอกแล้วกูมาเป้าเฮียไอ้เป้าอ๋อคุ้ม ออกปีละครั้งนะมึง เฮียกูมาแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยหมูแม่
ปาดก่อน เฮ้ยไม่ได้เด็กเช็ดตู้ โอ้โหนี่ เด็กเช็ดตู้ เฮ้ยให้มึงอย่าแย่งหน้าที่กูดิ นี่กับซุปเปอร์สตาร์
ที่อำเภอหาดใหญ่นี่นะพ่อก่อน
โอ้ทองคำเป๋าเอิงนี่เท่าไหร่เนี่ย
แสนแปด
ไหนเดี๋ยวเขาดูหน่อย
ดาราหนังสือลูกพี่อ่ะ
เหรอ
ครับผม
ผมมันสึกหน่อยนะ แสนสอง
ต่อหน้าพระซื้อมาสิบห้า
จริงเหรอ
ต่อหน้าพระต่อหน้า
เท่าไหร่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 
สิบเจ็ดแล้วนะพี่
โอ้โหเสียดายหมูกอะ
ตัวจริงพี่บอสดาราดารา
นี่เมื่อก่อนมีหลายอันขายที่หนึ่งอันแชมป์โลกเลยเออแชมป์โลกเลย เท่าไหร่ บาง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 ๆเอา
สิบหก หมื่นเดียว
สิบห้าห้า บางบางๆเอา
บางเกิน
จริงสิบห้าห้าไม่ขายง่ายแต่ว่าเราชอบท่าน สิบห้าห้าโอเคติด
ให้ไม่ตัวให้ไม่ตัว
ติดไป เบอร์บัญชี เรียบร้อย
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เราเปิดพระขายบ้างดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูดิว่าเราจะขายพระได้ถึงหมื่นเปล่า วันนี้ตั้งเป้ามาขายพระได้หมื่นหนึ่ง เออในงานประกวด ไม่เคยวางแผงสิบปีไม่ไม่ถึงไม่ถึงแปดปี เจ้าสัวเล็กๆอ่ะประมาณแปดปี แล้วมึงลองดูนะถ้ากูเปิดเนี่ย จะมีคนซื้อไหม
ดีจ้า
ได้เลย ร้านร้านราคา
เท่าไหร่เนี่ย
บอกหมื่นหนึ่งได้ไหม
เจ็ดสิบแล้วกัน
แปดพันแล้ว
เจ็ดพันแล้ว
แปดพันนะ
ลูกพ่อค้าเหมือนกันเจ็ดพันแล้วกันโดนแล้ว
แปดพันนะ
เบิกบินเบิกเป็น
เอาโอเคจบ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 
ให้จัดให้
ไม่มีถุงด้วยนะราคาเนี้ย
ไม่เป็นไร
หาถุงที่ไหนเนี่ย
เจ็ดพันเดินหน้าโอน
โอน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 ครับเรียบร้อยเฮีย
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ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 
ปักปักซื้อปุ๊กอย่างเดียวมือสั่นเว้ยโอนเงินมือสั่นเว้ย
เรียบร้อย
มือมือสั่น
เปิดบิงเปิดบิง
ตอนนี้ไม่มีถุง
ไม่มีถุงเลย
ไม่แปลกแผงสิบปีขายได้เจ็ดพันไล่สัตว์
ผมเป็นเจ็ดพันแรกเลย
นี่นี่พ่อแดงพ่อแดง
รุ่นอะไรอ่ะ
รุ่นแรกดิ
ขอดูหน่อยดิ
มาดิมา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 
ยังอีกเท่าไหร่นะ
เจ็ดแสน
เท่าไหร่นะ
เจ็ดแสน
เกินไป
เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูดูบ้างก่อน
รอก็
ห้าแสนได้ไหมครับ
เท่าไหร่นะ
ที่ด้านหน้า
โอ้ต่ออย่างงี้ใจหายไม่ได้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 
ได้เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้
ได้เท่าไหร่ครับ
หกห้า
หกแสนแล้วพี่
เป็นไงลูกพี่เป็นไงทีมงานเพชรบุรีเป็นไง ทีมงานเพชรบุรีเป็นไง
เข้าหูเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแต่ภาพตกควายอีกแล้วดูท่าทาง
ทีมงานเพชรบุรีเป็นไง
พี่
หกห้าดิ หกห้าไม่แพง
ไม่ต่างน้องๆครับ
ไม่แพงโอ้โหเนี่ยเมตตาสุดแล้ว
ไม่ตาน้องลูกพี่
ไม่แพง
หกสองได้ไหมครับลูกพี่
นี่นี่นี่ต่อมาขนาดนี้แล้วขออีกหมื่นหนึ่งเดี๋ยวให้ลูกผมเนี่ยเอาหกสาม
ได้
โอเคให้มึงได้หมื่นหนึ่งแล้วสัวเออเออนี่นี่ไอเพชรนี่เพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไร
ร้านอัศวินครับ
ร้านเฮ้ย
อัศวินพระเครื่องครับ
เฮียอัศวินนี่เขาใส่ตรงพระแดงไอ้เฮีย เฮ้ย แม่งเฮ้ยกูตีผิดป่ะเฮ้ยโหตายแล้ว
โอ้ยครับครับ
โอ้โหนี่อัศวินพระเครื่องหลวงพ่อแดง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีมงานหลวงพ่อแดงจริงอ๋อนี่เคยประมูลในเพจด้วย แดกในเพจไม่พอมาแดกหน้าร้าน ในนัดกูอีกโอ้โหที่สุดเลยไปเถอะเราเก็บแผงเถอะเราขายได้หกแสนแล้วไปเถอะนะ ขายหลวงพ่อแดงตกควายแล้วหกแสนสาม
ไม่ครับ
ได้ซื้อแบบไม่ต่อเลยแบบโอ้โหตีปุ๊บโต๊ะโต๊ะโต๊ะเลยติดเลย
ป้าครับเป็นสายเป็นสายหลักครับ
สายหลักสายหลักสายหลักเยี่ยม
สายหลักครับ
มันต้องอย่างนี้ดิ พนมพนม พนม ผลไม้ขายไงลูก ถุงเท่าไหร่ มีกี่ถุง อ่ะจัดมาวางไว้หมดเลยลูก อ่าเท่าไหร่ อ่าทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่ สามห้าอันนี้ร้อยหนึ่งเนี่ยสองสี่หกแปดสิบเป็นร้อยหนึ่งย่ะอันนี้สามห้าร้อยสามห้า อ่ะอาให้สองร้อยเลย โอเคครับบ๊ายบาย ไปแบบงงๆ แดกผลไม้กัน
นะครับสองโต๊ะเป็นเก้าสิบห้าโต๊ะด้วยกันนะครับ
โอ้
พระที่จะส่งเข้าประกวดในวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้เกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่
นี่ นี่ แดกหลวงพ่อแดงกูไปหน่อยเดียว รู้ แดกหลวงพ่อแดงหน่อยเดียวโอ้โหน้ำน้ำมาเต็มเลย
นะครับขอให้เป็นพระที่ปราศจากสิ่งห่อหุ้ม
รู้ว่าต้องพูดแบบนี้มาโถลูกพี่
นะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบพลาสติก
เอาคุณมากคุณมาก
นะครับเพื่อจะสะดวกสบายต่อทีมงานของคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ
อันอันนี้บำรุงข้อเข่า แล้วก็บำรุงข้อไข่ เออ แดกกินแล้วแข็งยาวใหญ่
จากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
จริง
ขอดูเลยได้ไหม
นะได้ตรวจสอบพระของท่าน นะครับ
อันนี้เท่าไหร่พี่
เท่าไหร่ดูนี้ดูนี้ดูสภาพดิ เท่าไหร่ดูสภาพดิ นี่ดีๆขายให้ชาวบ้านหน่อย
ขอสักลูกหนึ่งครับ
สวัสดีครับมาเลยพี่ เท่าไหร่ดี กูให้ประเมินราคาอะไรกูไม่ตีอ่ะมึงเสนอราคามาเลย อย่าแดกกูเป็นใช้ได้
อันนี้เงินนะ
เอาดิ ไอไอคิวนี่นี่ใครดูหน้าก่อน ไม่มีต้มจริงเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่เงินมันต่ำมากเลยแต่เป็นโกงวัดอ่ะ ประมาณประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เท่าไร เอาดีๆเสียสายว่าเกตนะ เขาเขาเขาเรียกอะไรรู้ป่ะเขาเรียกแบบแอคดึงเชง ทำให้แบบคนขายใจสั่น ว่าจะเอาไม่เอา
ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ
นะครับจะร้อนอบอ้าวสักหน่อยแต่เราก็อยู่ด้วยกัน
เม็ดแตงเอาป่ะ
นะครับอยู่เพื่อให้กิจกรรมของเรา
เอาไหม จัดให้ อ่า
นะครับม
นี่
ี
จะไม่ขายให้เด็ดขาดเลยถ้าคุณไม่ถือกล้องตัวนี้เนี่ย
ชีวิตชีวามีความกระชุ่มกระชวย นะครับเพราะว่าบางสถานที่นะครับนะทีมงานของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยได้เดินทางไปจัดนะครับบางสถานที่วันอาทิตย์เนี่ยโอ้โห
อันนี้ไม่สวยดิเอาเหรอ ทองมันจะแพงกว่าพระดิ
นะครับแทบจะไม่มีเพื่อนพ้องน้องพี่เรามาเลยนะครับจะมีกันก็เฉพาะวันเสาร์นะแต่ว่าที่จังหวัดนครปฐมโอ้โหผู้คนเยอะแยะนะครับผู้คนเยอะแยะ
ไม่สวยอ่ะ สามหมื่น ต่อได้ เท่าไหร่นะ
นะเดินทางมาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันน้องพี่เรามาซื้อมาขายมาแลกมาเปลี่ยน
โอ้สิบบาทถูกซื้อมาสองหมื่น ซื้อมาสองหมื่น หมื่นหนึ่ง
นะครับนะ
ได้
นะครับวัตถุมงคล
ได้
นะครับพระทั่วไป ท่านอุปนายก
ใช้ดีใช้ดีนะอันนี้ไม่ได้อวยกันนะ
สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยท่านที่หนึ่ง
อ่า
ซื้อไว้ยังไม่ได้แกะกล่องเลย
นะครับ
ไปต้องแกะต้องแกะต้องใช้จริง
รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระจังหวัดนครปฐม
ดี
ขึ้นในสมัยกรุงรัตนนครชัยศรีที่ตลาดต้น
กูนึกว่าหมอสุนินมา
นะครับร้อยเอ็ดก็ตู่ร้อยเอ็ดตอนนี้ก็กำลังทำวัตถุมงคลของ วัดท่าสะแบงนะครับตู่ร้อยเอ็ดนะฮะจะเอาไว้จัดงานประกวดหรือเปล่าไม่รู้นะแม่คิดว่าน่าจะครับ
เฮ้ย
มีงานให้ทำไหมอ่ะ
จังหวัดเลยก็พี่อิมวังสะพุง
นี่ไง
เขาให้ขายพระมาขายคอลลาเจนอีกแก
ศรีสะเกษก็ไม่อิสโร
อะไรลูกพี่
เรียนให้ทราบว่าท่านผู้ใดนะ
อ่ะ
ลูกพี่บ้างดีกว่า
ครับอาจารย์แหลมนี่ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นที่ปรึกษาภาคใต้
เอาไป เอาเท่าไหร่ดีวะ
นะครับนะฮะ
สิบบาทไอ้ไม่ได้
สุราษฎร์ธา นีนะครับจังหวัดยะลา
หมื่นห้า
โดยตรงนะครับนะฮะ
เออ
อ่า
อันนี้ก็
ลดได้เท่าไหร่
ส่วนที่ว่าเปลี่ยน
อืม
ส่วนที่ว่าเปลี่ยน
หมื่นหนึ่ง
เฮ้ยยัง
มีใครบ้างอ่านะ
ฮะ
เขายังไม่ต่อ
ครับนะฮะ ก็
เอาเหรอ
ซึ่งสงขลาก็
แปดพันได้ปะ
เอาไปเลย
เป็นไพบูลย์
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เอกหาดใหญ่นี่นะครับนะฮะส่วนประธาน
เอา หมื่นสาม
อะไรวะ
ประสานงาน
ขายไม่ค่าหมื่นแน่เลยพี่
ฝั่งตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็พี่เทียมปัตตานี
ปีหน้าเลยนะ
นะครับสิบสงขลา
หมื่นสองได้หมื่นสอง
ปัตตานียะลา
อ่า
เนี่ย
นราธิวาส
คุณได้ซื้อทีเดียว
ส่วนประสานงานฝั่งตะวันตกก็พี่แหลมสงขลาที่ผมเรียนได้ทราบไปแล้วนะครับก็มีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับนะฮะฝ่ายประสานงานนะครับตะวัน
อ่ามา เดี๋ยวกันนะ อ้าว เอาไป
หาหาที่เหลือไว้ผมหน่อยดิ
ออกเฉียงเหนือตอนบนสิบจังหวัดนะครับสิงห์โลทองก็
สามหมื่น
นี่
มีสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์
สองอย่างสามหมื่น
สามหมื่น
บึงกาฬสกลหนองคายหนองบัวลำพู
อ่ะ สิงอีก
เท่าไหร่ครับ
เลยอุดรธานี
ห้าหมื่น
โจ้มหาเฮงก็สิบจังหวัดตอนล่าง
เฮ้ยจัดมาก
มีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์
เฮ้ยมึงขายของหน่อยดิ
นะ
สุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดอุบลราชธานียโสธร
ตกตกเสียงลุงตู่ได้เสียงลุง เอาเสียงลุงขายของ
สู้เสียง
อำนาจเจริญนะครับแล้วก็ในวันเดียวกันนี้มาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยด้วย
สู้เสียงคนภาคไม่ได้ แล้วเรื่องมาอยู่ตรง ตรงไม้ด้วย
นั่นน่ะดิ
นะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ
เราจะได้
ลูกพี่
หลังจากงานนี้
เหรอ
ทีเดียวเลยนะ
แล้ว นะครับ
อ่า
สามหมื่นได้ไหม
ในวันที่ ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ขายได้ไม่เกินสามสิบห้า
นะครับ
เปิดไปห้าหมื่นต่อสามหมื่นต้องทำไงวะ
นะของเดือนกรกฎาคม
เอาไปสิ
ยี่สิบสองยี่สิบสามเดือน
อ่าตังมา
เออ
กรกฎาคมเราไปพบกันที่
เออ
ยี่ยี่สิบสองแล้วกัน
อ่า
ยี่ห้าแล้วกัน
อีสานตอนบน
เออ
ครับวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
ยี่สิบสามละ ขายไปครับยี่สิบห้าอาจารย์
นะครับประกวดพระใหม่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมประกวดพระเก่า
เท่าไหร่
ฝากฝากไปแล้วครับพี่ฝากฝากพี่โอ๊คไปแล้ว
ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเอานี่เอาสองหมื่นไอ้ค่าขายนี่หมื่นพันหนึ่ง
วันที่เก้าที่สิบนะครับที่โรงแรมพิชลาการ์เด้น
ไม่ไหว
เอาตังมาตังมาจบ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 
ร้อยเอ็ดโดยตู่ร้อยเอ็ด
ลูกพี่ สองแสนได้ไหม
เดี๋ยวมารีบมากระซิบบอกว่าอย่าระยองยกเลิกขอบคุณครับ
เจ๋ง
ได้เหรอ
ตีสามแสนห้านี่
ที่จังหวัด
ไม่
ระยอง
ได้ลดเลย
ยกเลิกนะครับวันที่สิบสี่ถึงห้าตุลาคมนี้นะครับ
โคตรน่ารักเลยเคยขายได้สองแสนกว่าสองแสนเจ็ดสองแสนแปด
เฮ้ยแต่ตัวนี้สวย เอาเสียงนายกดิ
เอายังไงหรือองค์ไหนฮะหรือยังไง เอาองค์อยู่ต่อไหม
ตกงาน
ตรงงานครับ
ตกงานแล้วเลยมาทำอะไร
ก็เลยมาขายพระ
วันนี้วันนี้มางานที่ไหนเนี่ย
วันนี้มางานนี่ไง ในกรมตำรวจ
ไม่โรงเรียนในร้อย
เออในโรงเรียนในร้อยเพราะว่าตอนแรกผมจะย้ายออกแล้ว
ย้ายแล้วยังไงให้
ย้ายออกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เนี่ยอยู่ในบ้านพักนี่แหละ
เหรอโอเค
อืม
อืม
ไม่อยากย้าย
โอเค
ตรงนี้เขามีตรวจฉี่ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ ไม่เกี่ยวนะ ไทลีแชมป์โลกเลย อ่าอันนี้แชมป์จริง สองแสนห้า
เฮ้ยฟังได้
อันนี้แชมป์โลก แน่นี่นี่ไปเดินในงานนะวันนี้นะถ้ามีสวยกว่าอันนี้นะหยิบมาให้ฟรีอ่า ไปเดินมาเลย อ่า
บางคานดีกว่าบางคานดีกว่า
เอาเปล่าบางคาน
เท่าไหร่อ่ะ
เอาสามล้านห้า
พี่
เอาจริง
ๆนี่น้องนี่นุ่งแล้วนะพี่
ดูดิ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม